ทางเดียวสู่ความพ้นทุกข์ อริยมรรคมีองค์แปด
พระพุทธองค์ทรงแสดง อริยมรรคมีองค์ แปด เป็นหนทางอันประเสริฐหนึ่งเดียว เพื่อนำไปสู่การดับทุกข์อย่างแท้จริง
สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ การเข้าใจในอริยสัจสี่อย่างท่องแท้ ว่าอะไรคือทุกข์ เหตุของทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางปฏิบัติเพื่อดับทุกข์
สัมมาสังกัปปะ คือความดำริชอบ ดำริที่จะออกจากกาม ดำริไม่พยาบาท และดำริไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นรากฐานของจิตใจที่ดีงาม
สัมมาวาจา คือการเจรจาชอบ ละเว้นการพูดเท็จ พูดหยาบ พูดส่อเสียด และพูดเพ้อเจ้อ ให้พูดแต่คำจริง มีประโยชน์ และอ่อนโยน
สัมมากัมมันตะ คือการกระทำชอบ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม เป็นการกระทำที่บริสุทธิ์ และไม่เบียดเบียน
สัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพชอบ การประกอบอาชีพที่สุจริต ไม่ผิดศีลธรรม ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น
สัมมาวายามะ คือความเพียรชอบ เพียรพยายามละอกุศลที่เกิดขึ้น เพียรป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิด เพียรทำกุศลให้เกิด และเพียรรักษากุศลที่เกิดแล้ว
สัมมาสติ คือความระลึกชอบ การมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมในการเคลื่อนไหว การกระทำ และอารมณ์ในทุกขณะจิต
สัมมาสมาธิ คือความตั้งใจมั่นชอบ การตั้งจิตไว้ในอารมณ์อันเดียวอย่างแน่วแน่ เพื่อเข้าถึงฌานและวิปัสสนา
อริยมรรคมีองค์ แปด คือหนทางแห่งปัญญา ศีล สมาธิ ที่จะนำพาให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวง นำไปสู่ความสงบสุขที่แท้จริงในชีวิต